สวัสดีค่ะติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 4 เมษายน 2560 นะคะ ในส่วนของปัจจัยนะคะวันนี้เนี่ยเรามองว่าภายนอกเองเนี่ยเป็นเรื่องของ ความไม่แน่นอนของการผลักดันนโยบายต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็ในส่วนของ การหารือระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์กับผู้นำจีนที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสนี้เนี่ยเป็นอะไรที่นักลงทุนก็กลับมากังวลเหมือนกันนะคะว่าจะมีประเด็นในเรื่องของ ความร่วมมือระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนที่จะต่อต้านเกาหลีเหนือหรือเปล่าหลังจากที่มีการแย้มๆออกมาจากฝั่งทางนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็เป็นความ กังวลในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองที่ดูความไม่แน่นอนว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะก็ยังต้องจับตาในส่วนของรายละเอียดเรื่องของการหารือรวมถึง ในส่วนของ ทิศทางของ เศรษฐกิจโลกนะคะถ้าหากว่าการผลักดันนโยบายกีดกันทางการค้าของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะก็คิดว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนแล้วก็ความกังวลดังกล่าวนะคะทำให้ดีดกลับขึ้นมานะคะ เหนือระดับ 1,255 เหรียญต่อออนซ์ในช่วงเช้านี้นะคะก็ลุ้นไปทดสอบระดับ 1,260 เหรียญอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้เองเนี่ยถ้ามาดูในเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตของสหรัฐก็ปรับตัวลดลงด้วยนะคะก็ทำให้มองว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเองเนี่ยยังน่าจะได้แรงหนุนจาก ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะที่ดูอ่อนแอกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะคะแต่ว่ายังมีเรื่องของตัวเลขแรงงานนะคะของสหรัฐที่จะประกาศในช่วงปลายสัปดาห์ เป็นอะไรที่จะบ่งชี้ต่อทิศทางของดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐนะคะ สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงมองว่าสถานะรองที่เปิดไว้ระดับ 23,660 เนี่ยก็ยังให้ถือต่อได้นะคะเพื่อรอทำกำไร 25,550 นะคะปิดออกไปหากต่ำกว่าจุดเปิด 23,660 นะคะ ส่วน USD Future นะคะ มองในส่วนดอลลาร์สหรัฐที่แกว่งตัวในกรอบ 34.28 ถึง 34.40 นะคะวันนี้ ด้วย ประเด็นเกี่ยวกับ การผลักดันนโยบายต่างๆของทรัมป์เองแล้วก็เงินทุนที่ยังไหลเข้าตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ในบ้านเรานะคะเมื่อวานเนี่ย ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิในส่วนของตลาดตราสารหนี้ไทยไปมากกว่า 13,000 ล้านนะคะ ส่วนในตลาดหุ้นก็ยังซื้อประมาณ 1,000 กว่าล้านนะคะเช่นเดียวกับในส่วนของ Safety Index Future ด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัวกลยุทธ์การลงทุนนะคะเรามองว่า รอเปิด short นะคะ USD M17 อีกครั้งที่ 34.42 นะคะเป้าหมายทำกำไร 34.32 แต่ขาดทุนเหนือ 34.46 บาทได้นะคะ กลับมาที่ Safety Index Future นะคะ ประเด็นภายนอกเองเนี่ยก็มองว่าน่าจะ สร้างความกังวลแล้วก็ ความไม่มั่นใจที่จะเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้น แต่ว่าตลาดบ้านเราเองเนี่ย ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าใหม่ในเรื่องของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะคะ พุทธศักราช 2560 แล้วก็จะมีการประกาศในวันที่ 6 เมษายนนะคะ หรือว่าวันพฤหัสนี้ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คงจะเป็นความคาดหวังในเรื่องของกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน ขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้ง มองว่าเป็นการหนุนเป็นปัจจัยที่หนุน sentiment การลงทุนในเชิงบวกในระยะสั้นเข้ามานะคะ แต่ว่าภาพการเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เป็นอะไรที่อาจจะได้แรงหนุนจากเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ายังมีความกังวลต่อปัจจัยความไม่แน่นอนต่างๆจากภายนอกนะคะ รวมถึง วันนี้เนี่ยการขึ้น XD ของปูนใหญ่นะคะ SCC 10.50 บาทเนี่ยจะกระทบ Set 50 ประมาณ 1.29 จุดนะคะ ก็เป็นอะไรที่อาจจะทำให้มีความผันผวนระหว่างวันนะคะ มองกรอบ 990 ถึง 998 จุดนะคะ ในส่วนของ S50M17 กลยุทธ์การลงทุนก็รอเปิดลองนะคะ ที่ 990 เป้าหมายทำไร 998 นะคะ แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 986 ค่ะ สำหรับในส่วน Single Stock Future นะคะ วันนี้แนะนำในส่วน BLAND M17 นะคะ ก็ รอ เปิดลองนะคะที่ 1.86 นะคะ เป้าหมายทำกำไร 1.93 นะคะ แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 1.83 สัญญาณทางเทคนิคก็หนุนในเชิงบวกนะคะ Block Trade Corner นะคะ ในส่วนของ Block Trade Corner ก็มองในส่วนของศุภาลัยยังลองได้ต่อนะคะ มีสัญญาณบวกทางเทคนิค แล้วก็ในแง่ของพื้นฐานเราก็ยังมองว่าเป็นแรงหนุนนะคะ มองต้านที่ระดับ 26 แล้วก็ 26.50 ค่ะ อีกตัวที่แนะนำเข้ามา KKP นะคะ ราคายืนบน EMA ระยะสั้น Modified Stochastic ปรับค่าขึ้นเหนือเส้น 50 นะคะ มีลุ้นในทางปรับขึ้น มองต้าน 71 บาท 71.75 นะคะ เข้าเปิดลองได้ค่ะ สวัสดีค่ะ